Hotline Thailand เป็นรายการที่เหมาะสำหรับผู้ชมทุกวัย
Hotline Thailand ทุกข่าวคือความจริง
สวัสดีค่ะคุณผู้ชมคะได้เวลามาพบกันเช่นเคยกับ Hotline Thailand ทุกข่าวคือความจริงทางททบ 5 ทุกวันจันทร์ถึงวันศุกร์ 9:35 น.ค่ะ มาเริ่มกันที่บรรยากาศคอนเสิร์ต The Palace and Friends Restage ซึ่งครั้งนี้ก็เป็นการจัดเต็มเลยจริงๆค่ะ เพราะว่ามีการเพิ่มศิลปินเจเนอเรชันใหม่ มาร่วมสร้างความสุขผ่านบทเพลงให้แฟนเพลงกันได้อย่างจุใจทีเดียวไปชมกันเลยค่ะ
Hotline บันเทิง
สนับสนุนโดย We All Have It All ขออนุญาตนำคุณผู้ชมไปร่วมชมบรรยากาศคอนเสิร์ตที่เรียกว่ารวมแฟนเพลงรุ่นใหญ่ในยุค 80 ของวง The Palace เอาไว้แน่น Impact Arena เมืองทองธานีกันเลยทีเดียวค่ะ กับคอนเสิร์ต The Palace and Friends Restage หลังจากที่ประสบความสำเร็จกับการจัดคอนเสิร์ตใหญ่ไปเมื่อวันที่ 21 กันยายน 2557 ที่ผ่านมา และมีแฟนเพลงที่พลาดชมคอนเสิร์ตไปหลายต่อหลายคน จนทำให้ต้องเสิร์ฟความสุขผ่านเสียงเพลงกันอีกสักรอบค่ะ นำโดยพี่จี๊ดวง Royal Spice พี่ต้นวง Macintosh พี่สายชนและพี่พีระสันติ แห่งวง The Innocent พี่จืด Forever พี่ออสคิริบูลและจิ๊บวสุวงพลอย จัดมาให้กว่า 64 เพลง ชนิดที่เรียกว่า 3 ชั่วโมงเอาไว้ไม่อยู่จริงๆค่ะ เปิดเวทีด้วยเพลงดังอย่างเพลงวันวานยังหวานอยู่ เพียงกระซิบโดยพี่ต้นวง Macintosh ต่อด้วยสวยในซอย เพลงฮิตสมัยคุณแม่ยังสาวของพี่จี๊ดและเพลงจิ๊บรอดอที่ใครๆก็รู้จักค่ะ ส่วนช่วงแดนซ์กับเพลงสนุกสนานให้แฟนๆรุ่นใหญ่ได้โยกย้ายส่ายสะโพกกันตามจังหวะบ้างมีทั้งเพลงน่าอาย รัก10ล้อต้องรอ10โมง และเพลงเจงกิสข่าน ที่มีพี่ดาว Forever มาเซอร์ไพรส์ในช่วงแรกแบบเมดเล่8เพลงรวด และลาไปด้วยในเพลง More Than I Can Say ค่ะ ต่อกันด้วยเพลงให้ของพี่จี๊ด Royal Sprite ที่ไปโผล่ร้องเพลงไกลๆกับแฟนเพลงให้ได้หายคิดถึงกัน ต่อกันด้วยเซอร์ไพรส์จากแขกรับเชิญสาวๆกันบ้างค่ะ ซึ่งถือเป็นแขกพิเศษจริงๆสำหรับแม่แดงและแม่เมาส์ดูโอรุ่นใหญ่ที่ควงคู่กันออกมาด้วยเพลงผ้าเช็ดหน้า จากนั้นก็เปิดตัวต่อด้วยพี่ปุ้มและพี่แหม่มสาวสาวสาวถึงแม้ว่าจะขาดสมาชิกอย่างพี่แอมสวรักษ์ไป แต่แม่แม่ดูโอแม่แดงและแม่เมาส์ก็ช่วยเสริมกำลังไปกับเขาด้วย ซึ่งเพลงรักคือฝันไป ถือเป็นไฮไลท์ในช่วงนี้ถูกอกถูกใจทั้งรุ่นเล็กรุ่นใหญ่เลยทีเดียวค่ะ แขกรับเชิญ The Palace คนต่อไปเอาใจวัยรุ่นกันบ้างค่ะ กับหนุ่มปออันนบในเพลงโสดกระปิบกระปรอย และหนุ่มแชมป์จากเวที The Voice คนล่าสุด กับเพลงหลงตัวเอง สองหนุ่มนี้ท่าเต้นเรียกเสียงกรี๊ดจากพี่ๆและป้าๆกันยกใหญ่เลยทีเดียวค่ะ มาถึงคิวของนนท์แชมป์ The Voice คนแรกก็ไม่ทำให้แฟนเพลงผิดหวังกับเสียงร้องเลยสักครั้งค่ะ ขนาดพี่ออสคีรีบูนยังออกปากชมด้วยตัวเอง จัดแน่นจัดเต็มกันต่อค่ะกับแขกรับเชิญพิเศษ ด้วยเพลงขีดเส้นใต้ โดยมีหนุ่มแซมมาร่วมแจมบนเวทีคอนเสิร์ตนี้ด้วย ยังมีเพลงความคิด เพลงฮิตของหนุ่มแซมตลอดกาลที่ตั้งใจมามอบความสุขให้กับแฟนเพลงพี่ๆวง The Palace and Friends ซึ่งก็เป็นวงที่หนุ่มแซมบอกว่าก็เป็นแฟนเพลงพี่ๆด้วยเช่นกันค่ะ และเซอร์ไพรส์สุดท้ายของเวทีคอนเสิร์ตในครั้งนี้ ถูกอกถูกใจทุกวัยพูดเลยจริงๆค่ะกับพี่ปุ๊อัญชลี ที่พี่ปุ๊เปิดตัวมาด้วยเพลงหนึ่งเดียวคนนี้ สาวห้าวขวัญใจสาวๆที่ขนเพลงมามอบความสุขให้กันเพียบ จบด้วยเพลงความคิดถึงไปพร้อมๆกับพี่จี๊ด พี่จิ๊บและพี่ออสคีรีบูน ก็ถือว่าคอนเสิร์ตในครั้งนี้เป็นอีกหนึ่งคอนเสิร์ตคุณภาพยุค 80 ที่จัดคอนเสิร์ตครั้งนี้ตามคำเรียกร้องของแฟนเพลงที่ยังไม่จุใจ และพลาดชมคอนเสิร์ตกันไปในครั้งแรก ซึ่งก็ได้สร้างความสุขความประทับใจให้ทั้งผู้ฟังแล้วก็พี่ๆวง The Palace and Friends เองด้วยค่ะ
Hotline Thailand. Hotline Thailand.
มาต่อกันที่สีสันแห่งกองทัพวันนี้นะคะ ก็จะพาคุณผู้ชมไปติดตามภาพบรรยากาศพิธีสำคัญ เนื่องในวันกองทัพไทยและวันกองทัพบกที่ผ่านมาค่ะ
สีสันแห่งกองทัพ สนับสนุนโดย Toyota Fortuner ใหม่ Midnight Shine Edition 18 มกราคม 2558 เป็นอีกวันหนึ่งสำคัญทางประวัติศาสตร์ชาติไทย นั่นก็คือวันกองทัพไทย เป็นวันที่สมเด็จพระนเรศวรมหาราช ทรงกระทำยุทธหัตถีมีชัยชนะต่อพระมหาอุปราชา ซึ่งตรงกับวันจันทร์ที่ 18 มกราคม พุทธศักราช 2135 โดยวันที่ 18 มกราคมที่ผ่านมาพลเอกวรพงษ์สง่าเนตรผู้บัญชาการทหารสูงสุดเป็นประธานในการจัดงานวันกองทัพไทยประจำปี 2558 ณ อนุสรณ์สถานแห่งชาติ ซึ่งได้จัดขึ้นเพื่อรำลึกถึงพระมหากรุณาธิคุณอันยิ่งใหญ่ของสมเด็จพระนเรศวรมหาราช องค์วีรมหากษัตริย์ไทย และบูรพกษัตริย์ทุกพระองค์ ตลอดจนบรรพชนของไทยที่ได้สร้างวีรกรรมอันกล้าหาญ สละเลือดเนื้อและชีวิตปกป้องรักษาผืนแผ่นดินไทย โดยมีผู้บัญชาการจากทุกเหล่าทัพตลอดจนคณะนายทหารชั้นผู้ใหญ่ของกองทัพไทย และหน่วยงานที่เกี่ยวข้องเข้าร่วมพิธีโดยพร้อมเพรียง
รำลึกถึง จากความจงรักภักดี แล้วก็ระลึกถึงพระคุณและบุญคุณของสมเด็จพระบูรพมหากษัตริยาธิราชเจ้าทุกพระองค์รวมทั้งนักรบไทยในอดีตจนถึงปัจจุบัน
นอกจากจะเป็นวันกองทัพไทยแล้วยังถือเป็นวันกองทัพบกอีกด้วยเช่นกันค่ะ ซึ่งในช่วงพิธีบ่ายที่ลานอเนกประสงค์กรมทหารราบที่ 11 รักษาพระองค์ กองทัพบกก็ได้มีการจัดกิจกรรมเนื่องในวันกองทัพบกประจำปี 2558 ประกอบด้วย การแสดงศิลปะการบังคับม้าประกอบดนตรีของกองพันทหารม้าที่ 29 รักษาพระองค์ ร่วมกับวงโยธวาทิตกองทัพบก สำหรับพิธีกระทำสัตย์ปฏิญาณตนต่อธงชัยเฉลิมพลของหน่วยทหาร หรือที่เรียกว่าพิธีสาบานธง เนื่องในวันกองทัพบกประจำปี 2558 ได้รับเกียรติจากพลเอกอุดมเดชศรีตบุตร ผู้บัญชาการทหารบกเป็นประธานในพิธี พร้อมด้วยคณะนายทหารชั้นผู้ใหญ่ ข้าราชการกำลังพลร่วมพิธีโดยพร้อมเพรียง การสวนสนามของกำลังพลในปีนี้มีจำนวน 20 กองพัน โดยเป็นกำลังพลจากกรมทหารราบที่ 1 มหาดเล็กรักษาพระองค์ กรมทหารราบที่ 11 รักษาพระองค์ กรมทหารม้าที่ 1 รักษาพระองค์ และกรมทหารปืนใหญ่ต่อสู้อากาศยานที่ 1 รวม 3,374 นาย มีพลตรีพงษ์สวัสดิ์พันจิต ผู้บัญชาการกองพลที่ 1 รักษาพระองค์เป็นผู้บังคับกองผสม โดยพลเอกอุดมเดชศรีตบุตรผู้บัญชาการทหารบกยังได้นำกำลังพลกล่าวคำสัตย์ปฏิญาณตนโดยพร้อมเพรียง พร้อมทั้งให้โอวาทใจความสำคัญตอนหนึ่งว่า กองทัพบกเป็นสถาบันหลักสำคัญที่ดำเนินงานด้านความมั่นคงของชาติ ความสำเร็จผลของภารกิจทั้งมวล ต้องอาศัยความร่วมมือร่วมใจของเหล่าทหารของชาติทุกนาย ดังนั้นกำลังพลทุกคนจะต้องพร้อมที่จะปฏิบัติหน้าที่ โดยยึดมั่นในอุดมการณ์ของทหารอาชีพ พร้อมอุทิศตนเพื่อปกป้องอธิปไตย และผลประโยชน์ของส่วนรวม
Hotline Thailand.
และช่วงนี้เราจะไปติดตามกิจกรรมที่ส่งเสริมให้คนทำความดีในช่วงทำดีมีคนรู้ค่ะ
การให้โดยไม่หวังผลหรือสิ่งตอบแทนนั่นหมายถึงการให้ด้วยใจ ซึ่งทำให้เกิดความสุขต่อเพื่อนมนุษย์ นับว่าเป็นการเอื้อเฟื้อเผื่อแผ่ซึ่งกันและกัน ล่าสุดนายอนันต์เพตราประธานกรรมการกลุ่มบริษัทเพตรากรุ๊ป พร้อมด้วยผู้บริหารบริษัทในเครือและพนักงาน รวมถึงเพื่อนสมาชิกจากชมรมต่างๆ พร้อมใจร่วมทำบุญขึ้นปีใหม่ และได้ฤกษ์ดีเปิดโชว์รูมแห่งใหม่โดยได้รับเกียรติจากพลตำรวจเอกวรพงษ์ชิวปรีชา รองผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติเป็นประธานในพิธีที่บริษัทมาสด้าเพตราจำกัดโชว์รูมแห่งใหม่ที่สาขาธัญบุรีจังหวัดปทุมธานี โดยมีการถวายภัตตาหารเช้าแด่ท่านเจ้าคณะจังหวัดปทุมธานี รวมทั้งพระสงฆ์อีก 8 รูปจากวัดเขียนเขต พร้อมถวายเครื่องอัฐบริขารแด่พระภิกษุสงฆ์และสิ่งของเครื่องใช้ที่จำเป็นเพื่อบำรุงพุทธศาสนา พร้อมกันนั้นยังได้มอบอุปกรณ์สิ่งของเครื่องใช้อาทิ เครื่องทำน้ำเย็น น้ำร้อน ให้แก่โรงเรียนในเขตจังหวัดปทุมธานีจำนวน 10 เครื่อง โรงเรียนละ 1 เครื่อง โดยได้รับเกียรติจากนายปิยวัฒน์มังกรพาณิชย์ กรรมการบริหารโชว์รูมแห่งใหม่เป็นผู้มอบให้กับโรงเรียนต่างๆ อาทิ โรงเรียนวัดมูลจินดาราม โรงเรียนวัดนาบุญ โรงเรียนวัดอายิการาม และโรงเรียนวัดสะบัวหลังจากนั้นยังได้ร่วมมอบเสื้อจราจรและกรวยจราจรให้กับสถานีตำรวจภูธรธัญบุรี เพื่อใช้ในการปฏิบัติงานจราจร และปิดท้ายด้วยพิธีเปิดโชว์รูมอย่างเป็นทางการของบริษัทในเครือเพตรากรุ๊ป
จะต้องมีการคืนกำไรให้กับสังคม โดยเรามองไปถึงเยาวชนนะครับ ก็คือด้านโรงเรียนนะครับ ที่เราจะมีทั้งการมอบทั้งการทุนการศึกษา แล้วก็ อุปกรณ์ต่างๆ ที่จะพยายามส่งเสริมให้ เยาวชนเติบโตได้อย่างมีประสิทธิภาพ ท่านตำรวจนะครับมีส่วนสำคัญในเรื่องของการทำให้การจราจรเนี่ยดีขึ้นนะครับ เพราะฉะนั้นเราก็เลยหันกลับมามองว่าเราจะสามารถที่จะทำอย่างไรที่จะสนับสนุนกับทางด้านตำรวจได้นะครับ
ทำดีมีคนรู้ สนับสนุนโดย ชนะขาดทุกแรงบันดาลใจ Yaris That's Right ที่สุดของความใช่ในสไตล์คุณ
ทั้งหมดคือ Hotline Thailand ในวันนี้นะคะ ขอขอบพระคุณรถยนต์โตโยต้าที่ให้การสนับสนุนรายการ และขอบพระคุณท่านผู้ชมทุกท่านที่กรุณาติดตามรายการของเราค่ะ กลับมาพบกับ Hotline Thailand ได้ใหม่ทางททบ 5 ในวันพรุ่งนี้ วันนี้ลาไปก่อน สวัสดีค่ะ
Hotline Thailand ทุกข่าวคือความจริง